ทริปนี้มีคนไม่โสด หลุดแล้วรูปคู่พิชญ์กาไชย กับสาวๆที่ใครๆก็ลุ้น ทะเลทรายทริปนี้สีชมพู วงการบันเทิงมีคู่รักเปิดตัวกันใหม่อีกแล้วค่ะ โดยเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นกันมานาน สำหรับอดีตนักร้องนักแสดงหนุ่มพิชญ์กาไชย กับสาวสวยดีกรีด็อกเตอร์ เบเบ้ธันชนก ที่ล่าสุดทั้งคู่โพสต์รูปคู่อวด moment สุดสวีทหวานลงใน ไอ จี ระหว่างทริปเที่ยวที่ประเทศอียิปต์ให้แฟนๆได้ฟินกันแบบทั่วหน้า โดยก่อนหน้านี้ค่ะทั้งสองคนเคยมีข่าวลือว่าซุ่มคบกันมาสักระยะแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีรูปคู่หลุดออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจน ซึ่งทริปนี้ค่ะก็เป็นทริปที่ทั้งคู่นั้นไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆ แต่ดูเหมือนว่าจะมีแค่สองคนนี้ที่ดูหวานกันจนเป็นพิเศษ จนแฟนๆนั้นอดเข้ามาแซวไม่ได้ในความน่ารัก และความเหมาะสมของคู่นี้นั่นเองล่ะค่ะ